พี่สาวจีนเอาขนมมาฝากค่ะ อร่อยมากเลยอะ กรอบนอกนุ่มใน มันเป็นไส้เผือก
空啦马啦，
คุณน่ารักมาก
红啦马啦，
ไม่ใช่ คุณน่ารักมาก
红啦马啦，
<laughs> ไม่ใช่
ฟังเหมือนคุณรักหมาล่า
คุณน่ารักมาก
红啦啦马，
น่ารัก น่ารัก
空那
อืม รักมาก
空那啦马，
อ่า对ละ
空啦啦马，我爱你，我爱
ฉันรักคุณ
长不拉拉空。
ฉันรักคุณ ฉันรักคุณ ฉันชอบคุณ我喜欢你
我爱你。ฉันรักคุณ
长不拉
ฉันรักคุณ
空，长不拉空，
ฉันรักคุณ
ฉันรักคุณ
อืม
长不拉空，
我喜欢你。
对我喜欢你
ฉันชอบคุณ
长出空，
ฉันชอบคุณ我喜欢你
长出空，
อืม
出空，
ฉันชอบคุณ
长出空，
你很可爱。คุณน่ารักมาก
长出空，
คุณน่ารักมาก
空拉空那拉嘛，
อืม
你真漂亮。
你真漂亮。
คุณสวยจริงๆ
空水晶晶，
<laughs>
有了有了。
คุณสวยจริงๆ
空水晶晶，
你真帅。
你真帅。
คุณหล่อจริงๆ
空来晶晶。
อืม
คุณหล่อจริง
啊，
你真
啊，什么啊？
泰国人怎么夸人呢？
呃，哈灯无变。
กูเน็ก
粿条，粿条，
ก๋วยเตี๋ยว
啊，来食
我们是叫กูเน็กก๋วยเตี๋ยว
哎。
วันนี้ตอนเย็นอยู่บ้านกับอาม่ากันสองคนนะคะ อาม่าพูดจีนแต้จิ๋วส่วนวัวพูดจีนกลาง เราคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ก็อยู่ด้วยกันได้ดีมากเลยนะคะ อาม่าจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ คำว่าก๋วยเตี๋ยวที่เราเรียกกันก็มาจากภาษาแต้จิ๋วเนี่ยแหละค่ะ และนี่คือก๋วยเตี๋ยวจริงๆในแต้จิ๋ว เหล่าซือกับอาแจ้ชอบเถียงบัวว่าก๋วยเตี๋ยวที่คนไทยเรียกกันอ่ะมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจริงๆต้องหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่เราเรียกกันมันคือเมี่ยนเถียว ซึ่งในภาษาจีนกลางก็ใช้เรียกอาหารที่ทำด้วยเส้นต่างๆนะคะ
อืม
เนื้อของเขาดีมากเลยค่ะ สดสะอาด
啊，紧啊，嗯。
เสร็จแล้วอาม่าก็พาบัวไปเดินเล่นซอยหลังบ้านค่ะ ไปนั่งบ้านญาติคนนึง ซึ่งที่เนี่ยเฮียเขาทำโรงงานผลิตกล่องลังลูกฟูกนะคะ คนแต้จิ๋วเนี่ยเขาจะดื่มชาทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ แม้แต่ในรถหรือในที่ทำงานก็จะมีอุปกรณ์ชงชาขนาดเล็กพกไปด้วย
盒子盒子
你红灯出来，无开点咧，
哇
มืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลย
你对对啊，开啊，你对对。
จะบอกอาม่าก็พูดแต้จิ๋วไม่เป็น
看不出
และแล้วเฮียก็เปิดไฟให้ค่ะ
嗯
好，行好，行好。
เป็นโรงงานผลิตกล่องลังลูกฟูกขนาดเล็ก ซึ่งที่นี่จะเป็นโรงงานขนาดเล็กกันหลายหลังเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเครื่องครัวสแตนเลส
อาม่า走路去。嗯，好的。
อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่เย็นมาก กำลังดีเลย อันนี้เป็นในซอยบ้านของเรานะคะ
Unbox จงกัวไหว้ไม้ Delivery ของจีนค่ะ
มาทานมื้อดึกกันต่อ วันนี้เราก็สั่งปีกไก่ยัดข้าวมาอีกแล้ว
你打开给我一下吧。
ของโปรดของบัวกับน้องจือหนานนะคะ ว่าจะอัดตอนกินด้วยแต่มือเลอะน้ำมันไปหมดเลย ก็เลยไม่ได้อัดนะคะ อยู่ที่นี่คือกินเยอะมาก บัวกินกินกินลองนู่นลองนี่ จนลิ้นแทบจะรับรสชาติไม่ได้ โชคดีที่พกโพสไบโอติกมาด้วย ไม่งั้นกระเพาะเนี่ยย่อยอาหารไม่ทันแน่ๆ
ว้าว这个是我很喜欢เป็นข้าวที่ยัดเข้าไปในปีกไก่นะคะ เป็นข้าวอบสมุนไพรสักอย่างอร่อยมาก รอบที่แล้วมาทานแล้วแบบติดใจนะคะ รอบนี้ก็เลยสั่งมาทานอีกรอบนึง แล้วก็เป็นไก่ครึ่งตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้บัวจะทานคนเดียว คนอื่นเขาไปงานเลี้ยงแล้วก็ ทานกันมาจนอิ่มแล้วค่ะ อันนี้คือสูตรของเขามันแบบ เป็นสมุนไพรอะไรไม่รู้แต่หอมมาก มีถุงมือมาให้ด้วย